มันสุพนคนบ่มีงานนะ มาหาเลาะ เลาะอยู่ตามต้นไม้นี่แหละ อี้ ไปมาเก็บมาเนี่ยมาปั่นกินเลย ริมสวนเลาะสวนพี่น้อง สบายสบาย ข้าวกินก็สิเบิดแล้วบ่มีข้าวกินแล้วนี่ สวนมังคุดมันหล่นมาแล้วนี่ ได้มาแล้วนี่ หนึ่งหน่วย สุกบ่นี่ บ่สุกนี่ เอาเอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอยาย กูจะแซ่บนำกันนะ เลาะสวนเนี่ย แซ่บ ปิดกิน ลูกที่สองอันนี้ เลาะทั่ว